เห็นไหมเห็นไหม เห็นนกแก้วไหม ไม่กล้าเข้าไปใกล้ซูม กี่ตัววะ สี่ตัว ห้าตัว นกแก้วห้าตัวนะ เต็มเลย ข้างบนนะมันมีมันมีเป็นแบบเป็นภูเขานะ ไอเราก็ว่าเอ๊ะมันเป็นรูรูอะไรวะ อ๋อรูนก บ้านนก บ้านนก เต็มเลยเป็นทั้งทั้งเทือกเขา ด้านหลังกุฏิไว้ถ่ายมาให้ดูโอ้มีหน้านกตัวเล็กๆหลายๆสี นี่และและไอ้นี่ไอ้ไอ้ตัวกระรอกกระรอก เต็มเข่งเลยเห็นไหม วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด หางกระดุกกระดิก กินอาหาร คนก็ให้ทานมาเราก็ทานกันไม่หมด เราก็เมตตาต่อไป นกเขาก็มากินกัน อ่ะ ถ่ายมาดูนี้ได้เห็นนกหลายตัว ไม่ค่อยชัดนะแต่ก็เอาตาม นี้แหละ